สวัสดีครับ ในส่วนของคลิปนี้ ก็จะเป็นวิธีการฝากไฟล์ โดยใช้พื้นที่ฟรีของ Google Drive นะครับ Google Drive ก็คือเป็นพื้นที่ฟรีสำหรับของ Gmail นะครับ ทุกคนที่สมัคร Gmail จะได้พื้นที่ใช้งานฟรี สิบห้า จิกนะครับ โดยการฝากไฟล์ของ Google Drive นั้น ให้เราทำการเข้าหน้า Google นี้ก่อนนะครับ และให้ไปตรงที่ตรงนี้นะครับ แอปของ Google นะครับ ก็จะอยู่ในโหมดของ Drive นะครับ ให้เราทำการกดคลิกเข้าไปนะครับ ก็จะขึ้นหน้าต่างในส่วนนี้นะครับ ในส่วนนี้คือคลิปหรือวิดีโอหรือไฟล์งานอะไรก็ตามนะครับ ที่เราอัพขึ้นไป มันก็จะเป็นขึ้นอยู่ในชื่อครับ เรียงตามให้เลยนะครับ ก็ในส่วนการที่จะต้องการฝากไฟล์อัพขึ้นไปนะครับ ก็ให้เราทำการกดคลิกที่คำว่าใหม่นะครับ ก็จะมีการให้เราเลือกโฟลเดอร์อัพทั้งโฟลเดอร์เลย หรืออัปโหลดเป็นไฟล์นะครับ หรืออัปโหลดทั้งโฟลเดอร์เลย หรือเอกสารนะครับ หรือชีตหรือสไลด์นะครับ ในส่วนของเพิ่มเติมนะครับ ก็เป็น Google แบบฟอร์ม วาดเขียน Mind Map นะครับ ก็ถ้าเกิดต้องการอัพขึ้นนะครับ ใกล้ตรงที่คำว่าอัปโหลดนะครับ แต่ผมจะขึ้นอัปโหลดไฟล์นะฮะ ก็จะเป็นการแบบว่าให้เราเลือกนะครับ ว่าเราจะเลือกอัปโหลดอะไรขึ้นไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคลิปวิดีโอไฟล์งานอัพได้หมดเลยครับ แล้วให้ทำการกด Open นะครับ แล้วก็รอมันโหลดสักพักนึงนะครับ มันจะขึ้นโหลดตรงช่วงตรงนี้นะครับ พอขึ้นอัปโหลดเสร็จปุ๊บ ชื่อของไฟล์ที่เราอัปโหลดขึ้นไป ก็จะขึ้นมาในตรงส่วนนี้นะครับ และส่วนดูว่าเราใช้งานพื้นที่ไปเท่าไหร่แล้ว ก็ดูจากตรงนี้นะครับ เราสามารถอัปเกรดพื้นที่จัดเก็บได้นะครับ ก็ในส่วนของคลิปนี้ ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ